เดี๋ยววันนี้เราจะมาหา concept กันนะครับ concept ที่ผมจะหามาจากเว็บ Firefly สะกดอย่างนี้นะครับ Firefly AI ของ Adobe นะครับผม แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ได้เลยครับ กดรับ Firefly ครับ ผมจะ generate concept idea จากคำ prompt นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าคำ prompt คืออะไร คำ prompt คือการเขียนข้อความหรือประโยคอธิบายสิ่งที่เราต้องการให้กับ AI algorithm ยิ่งเขียนละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งได้ผลลัพธ์ดีขึ้นเท่านั้นครับ ผมจะเข้าไปที่ Text to Image นะครับ ผมได้research มาแล้วว่าสิ่งที่ผมจะทำนั้น ผมต้องใช้keyword คำว่า isometric low poly bedroom ถามว่าผมไปหา keyword พวกนี้ได้จากที่ไหน ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เราต้องเสพงานพวกนี้มาระดับหนึ่ง แล้วเราก็ดูว่าเราจะแยกเป็นเซตคำนะครับ อย่างเช่นคำว่า isometric isometric ก็คือ เป็นเหมือนลักษณะเลน มุมกล้อง มันจะมีความระนาบเดียวกัน ไม่มีความเป็นตีบลึกแบบ perspective ส่วนคำว่า low poly ก็คือความเป็นเหลี่ยมมนที่เราเอามาใช้ในการทำงานของเรานะครับ bedroom ก็คือโจทย์ของเราในวันนี้คือเราจะปั้น bedroom แบบ low poly และเป็นภาพแบบ isometric ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการเซตขนาดภาพที่ผมต้องการ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ 4:3 ครับ แล้วก็เป็น art หลังจากนั้นก็มาดูใน choice แต่ละอย่างครับ ผมจะเลือกตรงนี้เป็น concept นะครับ อ่ะ ผมเอาแบบ Simple ก่อน ส่วนอื่นๆ ผมขอให้เป็น None ไปก่อนก็ได้ครับ ลอง gen มาเรื่อยๆก่อน หลังจากที่เรา generate AI เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราชอบภาพไหน เราก็เซฟเก็บไว้ได้เลย เอาไว้เป็น reference ครับผม เหมือนเดิม ยิ่งเรามี reference มาก เราก็จะยิ่งมีไอเดียในการทำงานของเราได้มากขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเซฟรูปออกมาจำนวนหนึ่งนะครับ จากการ gen AI ของ Firefly นะครับ ตอนนี้ผมได้รูปที่ชอบมาทั้งหมด 9 รูปนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ผมจะเลือกสิ่งที่คิดว่าเป็นจุดเด่นที่ผมสนใจในรูปทั้งหมด 9 รูปนี้ออกมานะครับ ผมชอบตรงไหนบ้าง ผมก็จะทำการเลือกตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นรูปแรกนะครับ ผมชอบดีไซน์ของเตียงครับ รูปที่ 2 ผมชอบดีไซน์ของกรอบรูปครับ รูปที่ 3 ผมชอบดีไซน์ของหน้าต่าง รูปที่ 4 ผมชอบดีไซน์ของโต๊ะข้างเตียงครับ รูปที่ 5 ครับ ผมชอบดีไซน์ของนาฬิกาครับ รูปที่ 6 นะครับ ผมชอบดีไซน์โต๊ะข้างๆเตียงนะครับ เอามาเป็นคู่เปรียบเทียบกับรูปที่ 4 นะครับ รูปที่ 7 ครับ ผมชอบของตกแต่งบนผนังครับ รูปที่ 8 ผมชอบดีไซน์ตู้ไม้ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับ รูปที่ 9 นะครับ ผมชอบแท่นวางของข้างๆเตียงครับ เอามาเป็นของตกแต่งเปรียบเทียบกับ object อื่นๆนะครับ เมื่อเราได้คอนเซปต์อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟไฟล์ครับ เราจะใช้ภาพนี้เป็น concept guide นะครับ เอาไว้ดูว่าเราจะปั้นอะไรบ้างในโปรแกรม 3D นะครับ